สำหรับวันนี้นะครับผมก็ทางเราก็เริ่มตัดแล้วนะครับผมนะฮะ ลองมาดูกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับโอ้ครับผมเป็นยังไงบ้างฮะโอ้โหวัดก่อนเลยตอนตัดเป็นไงบ้างฮะ
8 นิ้วครับ
8 นิ้วโอ้โหประมาณกี่โลครับ
3 โลได้ครับเนี่ย
โอ้โห3 โลสุดยอดมาก
แน่นอนความหวานนี่ไม่ต้องพูดถึง
เป็นไงฮะ โอ้โห
ลูกกำลังสวย
ถือไหวไหมฮะเนี่ย
โอ้โหเกือบไม่ไหวครับผม
มา โอ้โห ได้เลยได้เลย ก็บางส่วนก็เก็บกันไปแล้วนะครับผม บอกได้เลยว่า
ลูกนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ
สุดยอด
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
ของที่นี่นี่ลูกยังไม่ตัดนี่โดนจองเต็มหมดแล้ว ก็สำหรับคนที่ พลาดโอกาสนะฮะให้ลองมาดูนะครับว่ารอบหน้านี่จะ เริ่มปลูกเริ่มเก็บผลผลิตเมื่อไหร่โอ้โหใหญ่มากครับผม ลองไปดูข้างในกันครับ โอ้โหมีลูกเยอะมากตัดกันทันเหรอฮะเนี่ยวันนี้ทยอยตัดกันเลยแล้วกันครับโอ้โหลองดูครับ เป็นไงบ้างฮะ โอ้โหนี่ก็ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
นี่คือพร้อมตัดละ
พร้อมตัดแล้วครับ
โอ้โห เนี่ยโอ้โห ดูผิวซะก่อนโอ้โห
นี่แหละครับ
โอ้โห ผิวสวยทุกอย่างโอเคหมดเลยครับ
สวยครับสวยลูกนี้สวย
อือหือ อ้าว ลูกใกล้เคียงกันหมด หนักทั้งนั้น เอ๊ะมีเสื้อนวโกเมศด้วยอันนี้คือเป็นศิษย์เก่าปทุมคงคาเหรอครับ
อ๋อ ยืมน้องมาใส่ครับ
อ๋อรุ่นไหนครับเนี่ย
<laughs> รุ่นอะไรไม่มีครับรุ่นนี้ครับ
โอ้โหลูกนี้ไหนผมขอลองจับดูดิ อือหือ ใหญ่มากครับเต็มไม้เต็มมือฮะ บอกได้เลยว่าฟาร์มของเรานี่คือรับประกันความพอใจได้ครับผม อือหือ ก็รอบต่อไปนะฮะใครที่อยากจองอยากจะมาตัดเองก็ได้นะครับลองติดต่อ ตาม สื่อของเราได้หมดเลยครับ อื้อหือ โอ้โห
รับรองความหวานแน่นอนครับ
ผิวสวยทุกอย่างโอเคหมดเลยครับ ก็สำหรับคนที่เห็น คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามกันได้นะครับผม โอ้โหลูกนี้ใหญ่มาก เหลือเชื่อ โอ้โห